เซาแล้วบ่ วิ รถเด้นั่น นี่ เห็นเงาเจ้าของ เห็นเงาเจ้าของ เห็นเงาเจ้าของไง อู้ เห็นหลายโตพอ เห็นเงาเจ้าของ เห็นเงาเพิ่น เอ้ย ว่าแต่อันนี้เห็นเจ้าของเอง เฮ้ย เห็นอีกบ่ วิ สิโคมรถได้วิ เห็นหลายบ่ เห็นหลายโตติ นั่น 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 ไปพุ้นแล้ววิ ว่าแต่เพิ่นเห็นอันที่ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เพิ่นแนมหาเงาเจ้าของ เห็นทางพี้อีก <laughs> ไอ้เยอะ แมงวัน แมงวัน โอ้ พุ้นนะ เห็นเงาเจ้าของทางพุ้นอีก โอ้ย นี่ เห็นเงาเจ้าของกะฮ้องจ้ะละ ระวังนะ มันเข้าไปเด้อนั่น